สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะจ้า วันนี้พาพี่น้องมาแล่นดินจ้า นี่แล่นร่วมนำเพิ่น
นี่มากับทีมงาน
มากับทีมงานเพิ่นจ้าแล่นร่วม อิหยังก็ชื่อเพิ่น
โชคสมาน
โชคสมานอีสานเจริญทรัพย์จ้ะนี่แล่นร่วมนำเพิ่น
XK 200-8
ป้าเจ็ดคันพุ่นเลยจ้ะนี่
XK 200-8 YN 12
เสี่ยโอดัมซิ่ง มารวมเพิ่นคันหนึ่งสองคันกับตาจ้ะแล่นร่วมนำเพิ่นปาพี่น้องมาเบิ่งจ้านี่กับแมคโครโกเบ XK 200จ้ะหลอกนะ เพิ่นบ่ได้ขุดสาเลยจ้าเจ้านี่ เปิดบ่อใหม่ อันนี้เพิ่นลอกนา โอ้งามๆเลยจ้ะนี่เฮ็ดที่ให้เป็นให้นาเฮ็ดข้าวเจ็ดคันจ้านี่บ่อนี่เจ็ดคันเอาพันรถแล่นรวมนำเพิ่นโชคสมานอีสานเจริญทรัพย์จ้ะรถเพิ่นห้าคัน เอามาแล่นรวมเพิ่นสองคันจ้ะไงทวนๆอยู่กับดินกับทรายโกเบ200อยู่กับดินกับทรายคือเก่าละจ้ะนี่เสี่ยโอพามาเบิ่งการทำงานของเต็มแล้วไปได้สิละจ้ะเบิดมือเสี่ยโอดัมซิ่งคันที่สี่จ้ะพาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆดินมันเป็นดินปนทรายแม่จ้ะง่ายทวนๆเลยล่ะลอกที่นาลอกนาให้ซ้ำกันจ้ะทางนี้มันสูงทางนี้มันสูงมันบ่เพียงกันลอกมันเพียงกัน พามาเบิ่งการทำงานของ โอเบจ้ะ SK 200 แมคโครบ่ได้ท่าเลยจ้ะ นี่ ต่อคิวกัน ไม่ต้องรอกันเลย ไปเรื่อยๆจ้ะ รถหลายคัน แต่ว่าแล่นไกลจ้ะ ประมาณ 4 โล 4 โลกว่า แล่นไกลก็ต้องเอาหลายคัน แมคโครจั่งบ่ได้ท่า แมคโครก็ได้ทำงานเบิดมื้อนะจ๊ะ อยู่แต่กับน้องส้มจี๊ด บัดนี้มาเจอน้องไอ้สีฟ้า น้องฟ้า น้องฟ้าเทาบัดนี้ รถร่วมจ้ะ หลายเจ้า มีหลายเจ้า เดี๋ยวนี้ก็ 2-3 มื้อแล้วจ้ะ 3-4 มื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้แหน่เด้อจ้า เสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งมาอยู่นำรถดั้มแมคโครคือเก่าละจ้า หลังจากที่ไปแล่นอะไหล่แอร์เก่า ว่างงานก็มา บ่ได้อยู่ได้เซาจ้า บ่ได้ขยันเด้อจ้า แต่ว่าหากบ่ได้อยู่ได้เซา อยากมีคือเพิ่นละกันละจ้า หาอยู่ จักยามใดสิมีบุ อันนี้มาแล่นร่วมนำเพิ่นอยู่ หากบ่รู้ยามใดสิมีเป็นของเจ้าของ นี่จ้า นี่เพิ่นลอกนา เพิ่นละเฮ็ดดีๆ เฮ็ดอย่างงามเลย ปรับให้เพิ่นพร้อมเรียบร้อย เฮ็ดคันแทนาให้เพิ่นพร้อมจ้า นี่ นี่หม่องนี้ก็คือปรับใหม่ ให้มันพอดี ปรับที่โคก ที่โคกให้เป็นไฮ่นาจ้า เพิ่นเฮ็ดให้ดีๆ ปรับเสร็จแล้วเพิ่นก็กั้นคูให้พร้อม เฮ็ดคันแทนาให้พร้อม นี่จ้า นี่ SK 200 การทำงานเพิ่น โอ้ เพิ่นแน่นอนอยู่จ้ะ เฮ็ดใช้ได้อยู่ นี่ ออกมาได้ 3 ปีแล้ว ซั่นเพิ่นว่า ถามเพิ่น โชคสมานอีสานเจริญทรัพย์จ้า นี่ บริษัทเพิ่น รถดั้มบ่พอเพิ่นก็โทรเอิ้นเฮามาแล่นร่วมละจ้า นี่ คันใกล้ๆ เฉพาะรถเพิ่นก็พอ เพราะว่าแมคโครบ่ได้ถ่า นี่คันไกลๆ จังซี้ ขนาดหกเจ็ดคันแมคโครยังได้ถ่า เพราะว่ามันไกล ส่วนสิเทแล้วจ้ะ เวลามาก็มาไล่กัน การทำงานของน้องฟ้าจ้ะ พาแม่พี่น้องมาเบิ่ง ยังบ่ได้ 2 ไฮ่จ้ะ 4 มื้อได้ 2 ไฮ่ พุ้นก็เป็นโคก โอ้ย เก่งจ้ะนี่ เพิ่นปรับโคกเป็นไฮ่นาได้ ตะกี้เพิ่นเฮ็ดอ้อยจ้ะนี่ โคกอ้อย เพิ่นก็เลยมาปรับเป็นไฮ่นา นี่จ้ะ เพียงพอดีกันเลยจ้ะนี่ อย่างงามเลย เป็นไฮ่นาเฮ็ดข้าวก็ได้บ่น้อยเด้อจ้านี่ แม่นเบิด นี่จ้า ทางนี้ก็สิเอาออกเบิดนี่ ทางนี้ก็เป็นโนนไฮ่ นี่ แม่นเบิดพุ้นล่ะจ้า ฮอดหนทางพุ้น สิได้เอาออก สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เด้อจ้า ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพามาอยู่ท่งอยู่ท่าคือเก่าละจ้า หลังจากที่แล่นอะไหล่แอร์ทั่วไทยแล้ว แล้วก็เฮ็ดควบกันจ้า สองอาชีพ แล้วก็ฝากพี่น้องไว้แหน่เด้อ ช่องยูทูบเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ก่อนส่ำนี้จ้า สวัสดีค่ะ